สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม
คนกล้า เกษตรกรนั้น พารวยด้วยสองมือเรา
สนับสนุนโดย บริษัท แม็กซาโก้ จำกัด บริษัท มังกรเจ็ดน้ำ จำกัด
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงละกันนะคะในเรื่องของหนังสือกฎหมายนะคะแล้วก็เล่มใหญ่ด้วยนะเพราะว่าเล่มใหญ่นี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมทางบ้านใครที่บอกว่าอยากได้หนังสือของอาจารย์นะคะก็ต้องรีบนะคะโอนเงินเข้ามาสั่งซื้อจองกันไปก่อน
ครับ ครับ
ห้าร้อยบาทเอง
นะคะ ห้าร้อยบาทได้สองเล่มเลยนะคะได้การเมืองแล้วก็ได้กฎหมายไปอ่านด้วยนะคะอาจารย์
เอ่อ แต่โอนเงินเข้าเข้าบัญชีผมก่อน
ก็ ค่ะ
เลขบัญชี
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สอง ศูนย์นะคะศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สอง ศูนย์เดี๋ยวรบกวนทีมงานขึ้นให้นิดนึงละกันนะคะหมายเลขบัญชีของอาจารย์
พอโอนเงินเสร็จแล้วก็เอาหลักฐานการโอนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ส่งแฟกซ์
ส่งแฟกซ์มาที่ ศูนย์ สอง ห้า สอง หนึ่ง เก้า สอง สอง ศูนย์ที่ปรากฏอยู่ในจอ
ค่ะ
นะครับธนาคารกรุงไทยจำกัดสาขาย่อยรัฐสภา
นะคะ ค่ะ
เรียนท่านว่าเบอร์แฟกซ์นี้จะได้ใช้ได้แล้วจะเป็นร้องทุกข์เรื่องพบยาเสพติดเรื่องทุจริตได้รับความไม่เป็นธรรมก็บอกมา
นะคะ
อ๋อ
หรือไปโรง
สามารถร้องเรียนมาได้ละ
ไปโรงพยาบาลไหนมีปัญหายังไงก็แฟกซ์มาได้
ค่ะ
ผมก็จะได้
ครับ
เรียนให้ท่านรัฐมนตรีทราบเพื่อไปแก้ปัญหากันนะครับ
นะคะ
อืม
พอรัฐมนตรีเองก็คงไม่ทราบทุกอย่าง
ค่ะ
อย่างผมออกไปไปท้องที่ถึงจะรู้
ครับ
โรงพยาบาลนี่ก็ยังแห่งหนึ่งที่บุรีรัมย์ไม่มีหมอไปอยู่
อืม
อื
ไปอยู่
ม
ค่ะ
หมุนเวียนไปอยู่
ค่ะนี่สำคัญ
พยาบาลเขาประกาศรับสมัครสอบไม่มีคนไปรับไม่มีคนสมัคร
เห็นบอกว่าเมื่อ
เพราะมันอยู่ไกลจากหมู่บ้าน
ค่ะ
ครับ
พวกหมอพวกพยาบาลอยากอยู่ที่อำเภอใหญ่ๆ
ค่ะอาจารย์
เขาทำงานเสร็จนอกจากการเข้าไปหาประโยชน์ได้
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องต้องแก้ไขกันนะครับ
แต่น่าเป็นห่วงค่ะ นะคะที่สำคัญบอกว่าโรงพยาบาลรัฐบาลจะเริ่มปรับในเรื่องอัตราค่าบริการค่ายาขึ้นอีก นะคะอันนี้ก็ต้อง
คือ คือหมายความว่าทางพูดถึงว่ายาเนี่ย
ค่ะ
ค่ายาค่าบริการต่างๆเขาคิดให้เป็นรายหัว
ครับ
รายหัวที่นี้ถ้าอำเภอเล็ก ถ้าสามหมื่นลงมานี่ยังไงก็ขาดทุน
ค่ะ
เพราะว่ามันคิดทั้งเงินเดือนหมอเงินเดือนพยาบาล
ครับ
พวกลูกจ้างค่าสาธารณูปโภคค่าไฟค่าน้ำต่างๆหักแล้วเอามีสายมา
ไม่พอ ค่ะ นะคะขออนุญาตรับสายก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
น้อง
ฮัลโหลครับ
ค่ะคุณอะไรคะ
วิชัยครับ
คุณวิชัยนะคะ
ครับ
คุณวิชัยจังหวัดไหนจ๊ะ
เรื่องของเรื่องรถนะครับ
คุณ
จังหวัดไหนครับ
จังหวัดไหนคะโทรจากที่ไหนเอ่ย
จังหวัดสระแก้วครับ
สระแก้วค่ะ
โอ้เชิญครับเชิญฮะคุณวิชัย
แก้วครับ
เรื่องรถเป็นยังไงครับ
คือแต่เมื่อก่อนเอาให้น้องขี่เอารถให้น้องไปขี่นะครับ
ค่ะ
ได้ประมาณ หกปีเจ็ดปีนะครับ
ครับ
พอพอดีน้อง พอผมประสบอุบัติเหตุน้องเอาไปขายนะครับ
ค่ะ
ผมจะทำอย่างไรที่จะได้รถคืนนะครับ
โอ้น้องไปขายแล้ว
หมายความว่าคุณ
คือเรื่องนี้ผมได้ถามอาจารย์มาครั้งหนึ่งแล้วครับ
ค่ะ
คุณเช่าซื้อรถใช่ไหม ชื่อของคุณใช่ไหม
ฮัลโหลครับคุณวิชัยครับ
แล้วคุณวิชัย
ครับ
รถที่คุณเช่าซื้อ
ครับชื่อของผมครับรถผมเองครับ
ชื่อของคุณใช่ไหมล่ะ คุณผ่อนส่งแล้วก็ให้น้องชายเอาไปใช้ ใช่ไหม
อะไรนะครับ
คุณผ่อนส่งกับบริษัท
ปิดปิดเสียงยังไง
แต่แต่รถให้น้องชายเอาไปใช้ใช่ไหม
ครับน้องสาวครับ
โอ้น้องสาวเอาไปใช้ตอนนี้เราเจอน้องสาวไหมล่ะ
น้องสาว
ครับ
ก็เจอน้องสาวก็ไปขอเขาคืนดิ
ก็ น้องเวลาผมไปถามเขาก็บอกว่ารถไปซ่อมรถซ่อมอยู่ รถซ่อมอยู่พอ พอพอเห็นรถพอผมออกมาจากโรงพยาบาลไปถามอีกครั้งก็บอกว่ารถซ่อมอยู่ทุกทุกทีนะครับ
อ้าว
คืออย่างนี้เนี่ยคือพี่น้องไง
ค่ะ
ครับไม่ค่อยได้ยินนะครับ
คุณ
คืออย่างนี้ถามว่าน้อง
อันนี้ปิดเสียงไงนะ
น้องสาวคุณได้มีการผ่อนชำระค่าเช่าซื้อให้ไหม
ไม่ไม่ได้ผ่อนครับขี่เฉยครับ
คุณผ่อนเองทั้งหมดใช่ไหม ตอนนี้หมดสัญญาหรือยัง
อะไรนะครับ
ผ่อนผ่อนผ่อนหมดหรือยัง
รถนะครับรถไม่ได้ผ่อนครับ
อ๋อรถเป็นของคุณแล้วให้น้องสาวไป
อ๋อ
ครับรถเป็นของผมเองนะครับไม่ได้ผ่อนให้ให้น้องมาขี่นะครับ
ใช้
ให้น้องใช้เฉย
ผมว่าเจรจากันตกลงกันให้ดีไม่งั้นถ้าเขาไม่ยอมก็ต้องฟ้องศาลนั่นแหละ
ครับคือเมื่อก่อนผมได้โทรคุยโทรถามอาจารย์ครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าเราให้เขายืมไป ครับ
ๆค่ะ
ตามหลักอย่างนี้
อาจารย์บอกว่าไม่คุยกันอีกครั้งหนึ่งผมไปคุยแล้วทีนี้ก็บอกว่า อยากได้ให้ไปฟ้องเอานะครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อนะคะมา
อ๋ออยากได้ฟ้องเอา
ก็ก็ต้องฟ้องกันแหละนะ
คราวนี้ว่าพี่น้องก็จะมาฟ้องกันเอง อย่างนั้นนะคะคุณวิชัย
อันดับแรกผมว่าถ้าหากเป็นไปได้ก็ไปแจ้งความที่ตำรวจ
คือผมจะ
ขอให้เขาหาทางช่วยเหลือให้เพราะว่ามันเป็นเรื่องยืมเนี่ยมันเป็นทางแพ่งไม่เข้าอาญา
ครับ
แต่ถ้าเขาเอาไปแล้วไปขายอย่างนี้ นั่นอาจจะเข้าอาญา ไปแจ้งความตำรวจได้นะถ้าไม่ได้ก็ต้องฟ้องศาล นะครับ
ไปไปแจ้งความที่โรงพักก่อนนะครับ
ก็ไปแจ้งความก่อนบอกว่าอย่างนี้ให้น้องเอาไปแล้วน้องเขาเอาหนี ให้เขาไปใช้ให้เขายืม นะครับน้องสาวแท้ๆหรือเปล่า
น้องสาวแท้ๆเลยครับ
โอ้ก็คุยกันนะ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้คือปวดหัวละ
ครับ
บางทีน้องสาวคิดว่าเป็นของพี่
โอเคนะครับไปแจ้งความก่อนแล้วก็ถ้าไปได้จริงๆก็ต้องฟ้องศาลนะครับ
ครับผม
เผื่อตำรวจเขาจะเรียกมาไกล่เกลี่ยกันนะ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิชัยครับ
ค่ะลองอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณวิชัย
ครับ
โชคดีนะครับ
จำได้แล้วคุณวิชัยเคยโทรมาถามค่ะอาจารย์คราวนี้คงไปเจรจากับน้องแล้วน้องก็เลยย้อนกลับมาว่าอยากได้ไปฟ้องเอา
อืม
อืม
ซึ่งเนี่ยคำนี้เราได้ยินกันบ่อยนะคะ
ครับ
เวลา
ทีนี้ต้องถาม
เจ้าหนี้กับลูกหนี้ก็เหมือนกัน
ที่ที่เราฟังทางคุณวิชัยอย่างนี้นะเราเชื่อไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครึ่งหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
แต่น้องสาวเขาจะว่ายังไงเรายังไม่รู้เลย
อืม
เพราะมันตั้งห้าหกปีนี่
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
เจ็ดปีแล้วเห็นบอก
ใช่ไหม
ค่ะประมาณ
เกิดน้องสาวบอกเอ้าก็พี่ยกให้ฉันเนี่ย
อืมครับ
เมื่อยกให้ฉันก็เป็นของฉันฉันก็ใช้อย่างนี้เราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงจะเป็น
ค่ะ
ครับ
อย่างไร
ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมครับ
ต้องมาพูดคุยกัน
เพราะงั้นเรื่องเรื่องคดีความต้องอยู่ถ้าสมมติว่าถ้าถ้าพี่ยกให้น้องเลยนี่
ค่ะ
มันก็เป็นของน้องนะ
คือถ้ายกยกไม่จำเป็นต้องเป็นเอกสารใช่ไหม
แต่ว่าไม่ได้โอนไม่ได้อะไร
ไม่ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
คือคืออย่างนี้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องมีหลักฐาน
ครับ
ที่ดงที่ดินอสังนี่ไม่เคลื่อนที่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่อันนี้เรียกว่าสังหาริมทรัพย์มันเคลื่อนที่ได้
สังหา ค่ะ
คนไหนครอบครองกฎหมายสันนิษฐานไปก่อนคนนั้นเป็น
เจ้าของ
อืม
เจ้าของ
ค่ะ
อืมครับ
ทะเบียนก็อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่เกี่ยวกัน
อืม
ครับ
นะคะอยู่ที่คนครอบครองใครขับอยู่
ไม่เกี่ยวนะครับ อืม
ตรงนั้นนะคะะก็ฝากเอาไว้แล้วกันเดี๋ยว
ครับ แต่นี่ตั้งห้าหกปีแล้วนี่เอามีสายอีกเชิญ
ค่ะรับสายก่อนละกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
ผมสง่านะครับ ตัวแทนชาวบ้านนะครับ
ครับ
ค่ะ
อยู่จังหวัดไหน
ผม
จังหวัดไหนคะ
ครับ
จังหวัดสระแก้วครับ เคย
ค่ะ
โอ้
เคยเคยเคยสอบถามมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ
ว่าไงครับคุณสง่า
เกี่ยวกับเกี่ยวกับร้องเรียนได้ร้องเรียนผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ค่ะ
มีการทุจริตโครงการ
อ๋อ
เอส เอ็ม แอล อ่ะ
ค่ะ
อ๋อคุณจดหมายมาถึงผมแล้วนี่ใช่ไหม
ยังครับยังครับ
ได้ลายไหนที่จดหมายมาทำจดหมายมาทำหนังสือมาถึงผมหน่อย
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
นะคะ
นะ
ทำให้คือตอนนี้อยากสอบถามก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ตอนทางตอนนี้ผมร้องเรียนไปยัง จังหวัดนะครับ จังหวัดก็ได้ส่งเรื่องมาที่อำเภอนะครับ
ครับ
แล้วเรื่องก็เงียบหายไปเนี่ย ไม่ทราบว่าทางอำเภอจะช่วยเหลือทางผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าหรือ อ่าจะให้ทาง
เราก็อย่างนี้คุณสง่าเราก็พาพวกพวกพี่น้องสองสามคนไปถามท่านนายอำเภอดู นะครับว่ามันเป็นยังไงเรื่องถึงไหนอย่างไรนะครับ
ครับ
แล้วก็มีหลักฐานก็เอาไปแสดงให้ท่านนายอำเภอเห็นด้วย ตามหลักแล้วนายอำเภอก็ต้องเรียกสอบ
ครับ แต่ตอนนี้มันเงียบหายไปนะครับ
คนคนลงชื่อไปคุณสง่าลงชื่อด้วยใช่ไหม
ลงชื่อครับ ลงชื่อไปด้วยครับ
เออเขาก็ต้องถามถึงคุณนั่นแหละ
ครับมีแกนนำอยู่หลายคนนะครับ
นะครับ
ที่ไปกันแล้วก็พร้อมรายชื่อของชาวบ้านนะนะ
ค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ
ก็ก็ส่งมาถึงผมก็ได้ผมก็จะส่งให้รัฐมนตรีเขาเพื่อจะตามเรื่องให้นะ
ครับครับ
ครับผม
คุณสง่าจดเบอร์ไว้หลังไมค์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะพอดีเวลาจะหมดแล้วนะคะ
ครับ ครับผมมีเรื่องนะครับเรื่องอีกเรื่องได้ไหม
เออไม่ทันแล้วค่ะคุณคุณสง่าคะอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวหลังไมค์นะคะพอดีรายการเราเป็นรายการสดอะค่ะหมดเวลาแล้วจริงๆนะคะอาจจะติดค้างไว้เป็นวัน
ให้นิดเดียวนะครับนิด
ครับ
พรุ่งนี้ได้ไหมคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกัน
นะคะคุณสง่า นะน่าจะสายหลุดไปละนะคะเป็นพรุ่งนี้ละกันนะคะถ้าดูรายการอยู่ให้
ครับ ครับ
ครับ
โทรเข้ามาพูดคุยกันใหม่
ครับ
พรุ่งนี้กฎหมายล้วนๆ
นะคะ
กฎหมาย
เลย
ค่ะ
ล้วนๆครับครับ
นะคะวันนี้เรียกว่าพี่ป๋องเลยไม่ได้ฝากติดไว้วันศุกร์ละกันนะคะพี่ป๋องในเรื่องเทคนิคต่างๆนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของรายการเรานะคะบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทยบริษัทอินไทยกรุ๊ปจำกัดบริษัทมังกรเจ็ดน้ำบริษัทแม็กเวอร์ทัวร์พีพีพลัสแมนชั่นและบริษัทแม็กซิโกนะคะที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากเสมอนะคะก็อย่าลืมแล้วกันใครที่สนใจรายละเอียดก็โทรเข้ามาสอบถามที่พี่ป๋องเชียงใหม่ได้นะคะวันนี้เราทั้งสามคนและทีมงานคลายทุกข์ประชาชนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับวันศุกร์วันศุกร์นะฮะวันศุกร์นะฮะ ครับผม ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม สู้เจ้าจงรู้ไว้ว่าพอเราคิดเพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม เพื่อคลายทุกข์เราเกษตรกรรม